สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่าน ลูกๆแจ้งวิทยาทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูพี่เนตรจะชวนเด็กๆไปออกกำลังกายในเพลงมามะมาออกกำลังกาย ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันค่ะ
มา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 ชวนเพื่อนมาออกกำลังกาย
ชวนเธอด้วย
เธอด้วย
เธอด้วยก็ได้
ชวนทุกๆคนเลยนะคะ
เราตามไปพร้อมๆกัน
อ้าวทำพร้อมกันเลยนะคะ
ก้มหัวลงแล้วก็เงยหัวขึ้น เอ้าก้มหัวลงแล้วก็เงยหัวขึ้น
อีกที
ก้มหัวลงแล้วก็เงยหัวขึ้น ก้มหัวลงแล้วก็เงยหัวขึ้น เอียงหัวไปทางซ้าย เอียงหัวไปทางขวา เอียงหัวไปทางซ้าย แล้วก็เอียงหัวไปทางขวา เอียงหัวไปทางซ้าย เอียงหัวไปทางขวา เอ้าเอียงหัวไปทางซ้ายแล้วก็เอียงหัวไปทางขวา โอ้ย ต่อไปนี้ทำไงดีอะ เออ ยกไหล่อย่างนี้ดีมะ
ดีเตรียมตัว
ยกไหล่ขึ้นสูงสูงเอ้า ยกไหล่ขึ้นสูงสูงยกไหล่ขึ้นสูงสูงแล้วก็ยกไหล่ขึ้นสูงสูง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 แล้วก็ยกไหล่ขึ้นสูงสูง
เอ๊ะ ต่อไปทำอะไรดีเนาะ
ชกแขนขึ้นอย่างนี้ดีไหม
ดี เตรียมตัว
ชกแขนซ้าย ชกแขนขวาเอ๊บชกแขนซ้าย ชกแขนขวาแล้วก็ชกทั้งสองแขน เอ้า ชกสองแขน เอ้า ชกสองแขนแล้วก็ชกทั้งสองแขน
เอ๊ะต่อไปทำอะไรดีล่ะ
ถ้าสุดท้ายนี้สะบัดมือแรงๆเลย มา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 ชวนเพื่อนมาออกกำลังกาย
ชวนเพื่อนๆ มาออกกำลังกายทุกวันเลยนะคะ
ร่างกายจะได้แข็งแรง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันแล้วใช่ไหมล่ะคะกับการออกกำลังกายในวันนี้ อย่าลืมค่ะ ออกกำลังกายทุกวันเพื่อให้ร่างกายของลูกๆ ได้มีภูมิต้านทานโรคต่างๆนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูพี่เนตรใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย